สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ยิ้มกว้างฟาร์มอีกครั้งค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแยกเพศไก่งวงนะคะ ซึ่ง อาจจะสำหรับบางท่านที่อาจจะยังแยกไม่ออกว่าแบบไหนตัวผู้ หรือว่าแบบไหนตัวเมียนะคะ ซึ่งที่ฟาร์มเองก็ ถ้าเกิดตั้งแต่ออกจากไข่เลยก็จะยังแยกไม่ออกนะคะสำหรับใครที่แยกออกก็รบกวนมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ ซึ่งไก่งวงอะค่ะ ก็คือทางฟาร์มเราจะดูณตอนที่อายุ 3 เดือนขึ้นไป ถึงจะแยกมีลักษณะสังเกตว่าแยกตัวผู้ยังไงตัวเมียยังไงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ตัวผู้เนี่ย มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีงวงค่ะ งวงก็คือส่วนที่อยู่ด้านบนจมูกบนปากเขานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถยืดได้แล้วก็หดได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็คือขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาเลยค่ะ บางทีก็ยืดบางทีก็หดนะคะ แล้วก็ตัวผู้อะค่ะ ก็คือเขาจะสามารถยืดยาวลงมาได้แล้วก็หดได้ ส่วน เห็นไหมคะจะยาว <laughs> ยาวได้ แล้วก็จะมีเหนียงที่คอนะคะ เหนียงตรงนี้ก็จะเป็นเหนียงที่ ย้อยลงมาใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีพู่ที่อก พู่ที่อกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดอายุยังน้อยอะค่ะ พู่จะยังไม่ยาว ถ้าเกิดอายุแก่เท่าไหร่ พู่ตรงหน้าอกก็จะยาวออกมา แล้วก็ลำแพนค่ะ ตัวผู้จะลำแพนเกี้ยวสาวนะคะ เมื่อถึงฤดูที่เขาผสมพันธุ์ เขาก็จะ เกี้ยวสาวโดยการลำแพนโชว์ แต่ตัวเมียเขาก็จะไม่ลำแพนนะคะ แล้วเรามาดูตัวเมียค่ะ ลักษณะตัวเมียก็เหมือนตรงข้ามกับตัวผู้เลย เห็นไหมคะ ตัวอย่างแรกตัวเขาจะเล็กกว่าตัวผู้ด้วยนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของงวง งวงตรงที่เราบอกว่าอยู่บนจมูกของเขาเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นงวงที่น้อยไม่สามารถยืดได้หดได้นะคะ ก็จะมีแค่นิดนึง เห็นไหมคะ อยู่อย่างเงี้ย ไม่ยืดแล้วไม่หด นะคะ เหนียง เห็นเหนียงไหมคะ เหนียงมีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีน้อย จะไม่ยืดย้อย แล้วก็จะไม่มีเป็นลูกๆตรงบริเวณต้นคอนะคะ แล้วก็จะไม่ลำแพนด้วย ตัวเมียเขาก็จะอยู่ของเขาสวยๆนะคะ ไม่ยืด ไม่หด ไม่ลำแพน แล้วก็ไม่มีปุ่มป่ำบริเวณหน้าตานะคะ อันนั้นก็คือสำหรับ ไก่งวงเต็มวัยใช่ไหมคะ จะดูง่าย แต่อันเนี้ยเป็นไก่งวง ที่อายุที่เห็นในภาพก็จะเป็นอายุประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือน ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย แต่ก็จะใช้หลักการเดียวกันในการดูก็คือดูที่ เหนียงอันดับแรก พอช่วง 3 เดือนเหนียงจะมาก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดตัวผู้ก็คือเหนียงจะยืดยาวออกมาก่อน นะคะ เราจะเห็นเหนียงก่อนเลย ตัวเมียเขาก็จะเหนียงน้อยหน่อย เห็นไหมคะ ตัวผู้ก็จะงวงก็จะเริ่มยาว เหนียงก็จะใหญ่แล้วก็ยานกว่า เห็นไหมคะ เราจะเห็นเลยพยายามเวลาเราสังเกตเขาจะเห็นว่าเหนียงเขาก็จะห้อยๆย้อยๆยาวๆยาวกว่าค่ะ แต่ถ้าเป็นลักษณะของตัวเมียค่ะ ตัวเมียอันนี้เราเลี้ยงรุ่นเดียวกันนะคะ ตัวเมียเขาก็เหนียงเขาก็จะมีเหมือนกัน แต่มันจะน้อยกว่า มันจะไม่ย้อยไม่ยาวลงมาค่ะ งวงก็จะเล็กไม่มีการยืดหรือหด ดูออกไหมคะ เดี๋ยวยังไงลองกลับไปดูของตัวเองที่บ้านนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวเมียนะคะ ตัวเมียก็คือเขาจะไม่ค่อย เหนียงไม่ค่อยยาวค่ะ เห็นไหมคะ ลองดูเปรียบเทียบกันดู ตัวผู้ก็จะเหนียงยาว งวงก็จะยืดยืดหดหดได้ แต่ช่วงนี้ประมาณใกล้จะ4 เดือนเนี่ย เหนียงเขาจะเริ่มมีพัฒนาการยาวได้ค่ะ แต่ช่วง3 เดือนจะดูหลักๆก็คือที่เหนียงเป็นหลักนะคะ ตัวก็จะเริ่มเห็นถึงความต่างกันค่ะว่าตัวผู้จะสูงเริ่มสูงกว่า เริ่มตัวใหญ่กว่า อันนี้คือหลักการดูเบื้องต้น ดูออกไหมคะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs> อันนี้คือตัวผู้นะคะ เห็นไหมคะ งวงเขาจะยืดๆลงมาด้วยค่ะ แล้วก็เหนียงก็จะยาวออกมาค่ะ นี่ก็คือหลักการเบื้องต้นที่ทางฟาร์มเราใช้ในการแยกเพศตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ส่วนใครอย่างที่บอกถ้าเกิดใครที่มีวิธีการสังเกตตัวผู้หรือตัวเมียที่ต่างจากนี้ หรือสามารถดูได้ตั้งแต่ตอนเล็กๆ ก็มาแบ่งปันความรู้ร่วมกัน มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยหรือข้อคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ